ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน พับ สปริงนะคะ ขั้นตอนซึ่งไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นจะบอกอุปกรณ์ก่อนนะคะ เราใช้แค่กระดาษพับดาว2อันสีอะไรก็ได้นะคะ เราพับตามนี้ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพับแบบนี้ พับแบบเดิมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ได้แล้ว ปึ๊บ ได้ละ ทำแบบ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ คนทำได้แล้ว แบบนี้อีกนะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วมันก็จะ ไม่เห็นจะยากนะคะ ใช้มือข้างไหนก็ได้ที่ถนัดนะคะ แบบนี้นะ มันก็จะได้กระดาษพับดาว แบบสปริง ซึ่งขั้นตอนไม่ยาก สามารถติดตามได้นะคะ ช่องเอวาพาเพลินค่ะ
วันนี้
วันนี้ ขอ ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้ว ค่อยไปเจอกันวันใหม่นะคะ
เจอกัน
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห